ตอนแรกผมก็นึกว่าสิเหนียว ย้านกินบ่ได้คือกัน แต่นี่บ่เหนียวครับผม เป็นนุ่มๆ มันๆ หอมๆ สำหรับคนที่ชอบเนื้อติดมันเนี่ย ผมว่าแจ๋วเลยครับ เมนูมื้อนี้ครับพี่น้อง ได้เนื้อหนอกงามๆ เนื้อหนอกสวยๆ ครับผมนี่ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวมีเมนูครับผม นี่ครับผม หั่นเรียบร้อยแล้วครับ เนื้อโหนกก็ลักษณะก็สิคล้ายๆ เนื้อติดมันครับผม แต่ผมบ่รู้ว่ามันสิเหนียวหรือสิจั่งใดครับผม เพราะผมก็เพิ่งกินครั้งแรกครับผม เดี๋ยวผมสิเอาไปรวนครับผม ตอนแรกผมว่าสิย่าง ผมขี้คร้าน เปลี่ยนใจครับผม เดี๋ยวผมเอาไปคั่วให้สุกแล้วกัน ตอนต่อไปผมก็สิมาคั่วให้สุกระดับหนึ่งครับผม นี่บ่ดิบเด้อพี่น้องเอ้ย สุกๆ มื้อนี้ครับผม ผมก็สิรวนให้สุกระดับนี้ครับพี่น้อง บ่สุกมาก แล้วผมก็ย้านมันเหนียวคือกัน ผมก็บ่เคยกินจักเทื่อเนื้อส่วนนี้ครับ ร้อยครับผม น้ำตกเนื้อหนอกครับผม พร้อมเสิร์ฟ มาเด้อครับผม มาแซ่บๆ นำกัน นี่ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาพาแซบครับผม หลังจากห่างหายหน้าไปนำ ผมก็บ่ค่อยได้ลงคลิปครับพี่น้อง ช่วงนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ครับผม แต่มื้อนี้ได้เมนูแซ่บเมนูเด็ดครับผม ตอนแรกว่าสิลองจุ บ่กล้าครับนี่ ผมเลยเอาไปเฮ็ดเป็นน้ำตกเนื้อโหนกงัวครับผม เนื้อโหนกก็คือไอ้ตุ่มๆ อยู่ข้างบนเนี่ย ไอ้คองัวไหมครับ ไอ้เป็นตุ่มโหมะไหม โหนกไหม โหนกงัวเนาะ บางคนก็เข้าใจอยู่มั้ง นี่ก็เป็นการกินครั้งแรกของผมครับ ผมเลยมาคั่วให้สุกระดับหนึ่งแล้วผมก็มาปรุงเครื่องเป็นเครื่องลาบ เครื่องน้ำตกครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับผมพี่น้อง มา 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 ผมก็หิวข้าวเว้าแล้วก็ได้ แล้วก็มีผักแกล้ม ตามภาพเลยครับผมนะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน เพิ่งเฮ็ดใหม่ๆ บ่ใหม่ดอก โดนเติบ เคยตั้งเวทีได้ นี่ครับผม มันก็ลักษณะคล้ายๆ เนื้อติดมันครับผม แซ่บครับ ตอนแรกผมย่านมันเหนียว ตอนแรกผมก็นึกว่าสิเหนียวย่านกินบ่ได้คือกัน แต่นี่บ่เหนียวครับผมเป็นนุ่มๆมันๆหอมๆ ผมอยากกินแต่โดนแล้ว ยังบ่ได้ลอง ใครบ่เคยกิน ลองมาเฮ็ดกินเบิ่งครับผม มันแซ่บ ผมซื้อมาครึ่งโล มีคนมากวนครับล็อกห้องลับซะเลย นะครับผม สำหรับคนที่ชอบเนื้อติดมันเนี่ย ผมว่าแจ๋วเลยครับ ผมเฮ็ดครึ่งเดียวครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่และน้องเพียงแค่นี้ครับผม ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจด้วยครับผม ขอบคุณครับ